ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับปีเตอร์วันนี้กินเหล้าไหมนะครับ อยู่กับเกมนะครับ Hogwarts นะครับ Legacy นะครับวันนี้ครับผมจะมา test นะครับสเปคคอมผมนะครับผมเชื่อว่าค่อนข้างต่ำมากนะครับ ถ้าสำหรับการเล่นในหลาย ๆ รูปแบบนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น Ultra หรือว่า Medium หรือว่า Low นะครับของผมน่าจะอยู่ในระดับ Low ครับเดี๋ยวมาดูสเปคผมนะครับเข้าไปเลย พี ซี เครื่องนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยอันนี้สเปคผมนะครับจะเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen ห้า นะครับ สองพันหกร้อย หก core นะครับ แรม สิบหก กิกนะครับ ส่วนการ์ดจอ การ์ดจอนะครับจะเป็น NVIDIA นะครับ GeForce GTX นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ สามกิกะไบต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป test frame rate กันเลยนะครับ ตอนที่ผมเข้าตัวเกมไปนี่คือผมไม่ได้ปรับแต่งเลยนะครับ มันจะคือตัวเกมมันปรับแต่งมาให้เองอยู่แล้วอะเดี๋ยวเราไปดูเราไป test กันว่า frame rate มันจะประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมไปละ ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับ แต่มันจะมีช่วง cutscene บางช่วงเงี้ยมันก็อาจจะกระตุกนิดนึง ก็ไม่ได้กระตุกถึงขนาดแบบน่าเกลียดครับ ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้ผมก็เล่นไปประมาณน่าจะประมาณสิบชั่วโมงครับนี่ครับ frame rate เนี่ยครับเนี่ยถ้าเป็นอ่าตอนนี้ผมเปิดโปรแกรม โอ บี เอส ไปด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม frame rate มันจะวิ่งอยู่ประมาณหกสิบนะครับ ประมาณหกสิบก็ลองเอาไปเปรียบเทียบเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไปถ้าถามว่าการ์ดจอผมว่าก็มีส่วนครับ แต่หนักๆน่าจะไปทางแรมครับ แรมอย่างน้อยน่าจะเป็น สิบหกกิกครับ ผมว่านะ อย่างคอมผมนี่ก็หลายปีแล้วครับ สเปคอันนี้ถือว่าเก่าครับ แต่ว่าตอนที่ผม stream นะผมต้องปรับ โอ บี เอส ลดลงครับ เพื่อที่ตอนที่มัน render ภาพออกไป มันจะได้ไม่เอ่อหนักเครื่องมากครับ เพราะเพราะไม่งั้นถ้าผมสมมติผมปรับภาพให้มันแบบคมชัดแบบสวยอย่างเงี้ยเอ่อเวลาคนดูไปมันจะกระตุกครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวกำลังเข้านะครับ ลื่นๆครับเห็นไหมนี่ครับ ภาพภาพก็จะประมาณนี้เลย นี่ไปเนี่ยตอนโหลดหน้าเปลี่ยน scene เปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะช้านิดนึงครับ ก็จะมีตรงกระตุกบ้าง อย่างสมมุติถ้าเราเล่นไปแบบด่านใหม่ๆ scene ใหม่ๆเห็นไหม frame rate ก็จะตกฮวบอะแต่มันก็ไม่นานครับ มันไม่ถึงกับหงุดหงิดขนาดนั้นสำหรับบางคนที่แบบไม่ต้องการภาพสวยอะไรมากนะครับ เท่านี้ผมว่าก็โอเค ผมยังไม่เคยตั้งค่ายนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะเล่นไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็เล่นมาสักพักใหญ่แล้วครับ เห็นหลายคนถามนะครับว่าแบบสเปคนี้เล่นได้ไหมประมาณนี้ทำไมถึงกระตุกอยู่ ลองเอาเคสผมเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไปปรับใช้ดูครับ นี่ครับ หกสิบตลอดครับ ภาพก็ไม่ได้ แย่นะ
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo powder.
ดูดิ เดี๋ยวต้องไปตรงที่เอาแบบมีผู้คน เดี๋ยวไปเทสขี่แบบไม่กงไม่กวาดด้วยก็ได้ครับ นะ ผมหาทางออกก่อน เห็นไหมหกสิบตลอดเลย หกสิบนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ ใช้คาถงใช้คาถา จะออกจากนี่ก่อน นี่ครับมันก็มี frame rate ตกบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบ ว่าแบบเล่นไม่ได้นะครับ นี่ถ้าไม่เปิดแบบ โปรแกรมอื่นด้วยเนี่ย คือเวลาเล่นนะครับ พยายามให้ เล่นแค่แบบ แค่แบบตัวเกมอย่างเดียวอะ อ่ะเดี๋ยวผมเรียก
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
ไม้กวาดก่อน น่าเป็นผมเพราะผมอัดวิดีโอหรือเปล่าวะ ตอน stream ไม่กระตุกเว้ย เอาไปขี่ไม้กวาดให้ดู ตรงไหนอะตรงไหนคนเยอะอะ เล่นเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้เลยครับ ตรงนี้เหรอ เอาวนรอบโรงเรียนหน่อยแล้วกัน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็ได้นะครับ โอเคเลยอะ แต่มันอย่างที่ผมบอกครับ จะมีช่วงบาง cutscene นะครับ ที่แบบว่า จะกระตุกหน่อย ถ้าคนแบบว่าแบบไม่ต้องภาพสวยอะไรขนาดนั้นก็ได้ก็เล่นได้ครับเท่านี้
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones.
มันก็จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆครับ ก็เป็นบางช่วงครับ แต่ frame rate มันเฉลี่ยประมาณหกสิบตลอดครับ เห็นไหม อ่านี่นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับ ใช้คาถา
Incendio! Expelliarmus!
นี่ไง เอ้าทำไมไม่ค่อยมีคนเลยวะ เออแต่ปกติเวลาผม stream คือมันจะไม่ขนาดนี้นะ ส่วนมากเวลา stream ผมมันจะสะดุดแค่ตอนแบบมี cutscene ครับ สงสัยผมตั้งผมตั้ง เอ่อ ตอนอัดวิดีโอไว้แบบไว้แบบให้ความละเอียดมันเยอะ แต่ถ้าโดยรวมถ้าไม่เปิดโปรแกรมอะไรเลยอ่ะมีแค่ตัวเกม pure ๆอ่ะ สบายครับ ลื่นปลื้ดลื่นป ลื้ด
I've always said that travel.
มาเนี่ยครับ มันหกสิบ frame rate
Lumos! Revelio!
Expelliarmus! Incendio! Accio!
ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย